พระศาสดาบอกว่าเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสิบประการนี้เป็นธรรมอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าชอบใจหาได้ยากในโลกสิบประการเป็นไฉนคือโภคสมบัติหนึ่ง นะ วรรณะหนึ่ง ความไม่มีโรคหนึ่ง นะศีลหนึ่งพรหมจรรย์หนึ่งมิตรหนึ่งความเป็นหูสูตรหนึ่ง ปัญญาหนึ่งธรรมะหนึ่งนะสัตว์ทั้งหลายหนึ่งนะนี่คือสิบประการ นะ ทีนี้ธรรมที่เป็นอันตรายนะต่อธรรมสิบประการนี้ นั้นสิบประการนี้ใครในโลกก็ปรารถนา นะแต่อะไรที่เป็นเหตุอันตรายต่อความปรารถนาของสัตว์ในโลก ในธรรมเหล่านี้นะ พระองค์บอก <coughs> ความเกลียดคร้านความเกียจคร้านความไม่ขยันหมั่นเพียรเป็นอันตรายต่อโภคสมบัตินะก็ตรงๆนะนั้นถ้าเราเกียจคร้านเนี่ยนะอันนี้เป็นธรรมที่เป็นอันตรายต่อโภคทรัพย์ของเรานะ การไม่สาธยาย นะ เป็นอันตรายแก่ความเป็นพหูสูตร ถ้าเราจะเป็นผู้ที่เป็นพหูสูตรทรงจำธรรมะได้อย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น เราต้องหมั่นสาธยายนะเพราะฉะนั้นการไม่สาธยายจะทำให้เราทรงจำธรรมะพระศาสดาไม่ได้นะ การไม่ฟังด้วยดีไม่สอบถามเป็นอันตรายแก่ปัญญา นั้นถ้าโยมไม่มีการฟังธรรม ไม่สอบถามปัญหาธรรมะ มันจะเป็นอันตรายแก่ปัญญาเราจะไม่ได้ปัญญานะ นั้นการเป็นผู้มีปัญญาดีนะ ก็ต้องมีการซักถามนะ การไม่ประกอบความเพียรการไม่พิจารณาเป็นอันตรายแก่ธรรมทั้งหลายนะ นั้น การจะได้มาซึ่งธรรมทั้งหลายนั้นนะถ้าขาดการ พิจารณาขาดความเพียร นะเราไม่ได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้มาซึ่งธรรมะ นะเราต้องมีความเพียรเราต้องมีการพพินิจพิจารณานะ การปฏิบัติผิด เป็นอันตรายแก่ สัตว์ทั้งหลาย นะมิจฉามรรค นั้นผู้เจ้าบอกสัมมามรรคมีมิจฉามรรคมี นะ สัมมามรรคข้อปฏิบัติที่ถูกมิจฉามรรคข้อปฏิบัติที่ผิด มาถึงบอกว่าเหมือนเราถือแผนที่ผิดนะถ้าเราถือแผนที่ผิดหนทางที่เราจะกำลังจะเดินไปผิดทางแน่นอน นั้นอันดับแรกอาตมาจึงบอกว่าแผนที่ต้องถูกก่อนนะต้องพุทธวจนะเราจะไม่เอาความเห็นของผู้ใดที่แต่งขึ้นมาใหม่เพราะเราไม่มั่นใจว่าท่านเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะหรือเปล่านะ เราจึงแนะนำคำบอกคำสอนแต่ของอรหันตสัมมาสัมพุทธะนะเป็นความรู้ที่ ทรงจำและถ่ายทอดกันมานานแล้วนะนั้นผู้ที่ประกาศตนเป็นสมณะศากยะปุตยะคือบุตรของ สมณะในศากยะตระกูลก็จะต้องช่วยถ่ายทอดคำพระศาสดาเพื่อไม่ให้ ได้ข้อมูลที่ผิดซึ่งจะเป็นอันตรายแก่สัตว์ทั้งหลายนะ สัตว์ทั้งหลายจะได้รู้ถึงธรรมอันประเสริฐคือวิมุตติหรือนิพพานได้นะอันนี้ก็เป็น ถ้ามันเป็นอันตรายต่อ สิ่งที่เรา <coughs> ต้องการนะ มีเรื่องของวรรณะ นะ การประดับการตกแต่งร่างกายเป็นอาหารของวรรณะ นะนั้นถ้าเราต้องการเป็นผู้ที่มีวรรณะอย่างที่โยมบอกเมื่อ ต้นชั่วโมงว่าเอตีนกาเราเยอะแล้วนะ <laughs> นี่เครื่องสำอางอันนี้สงสัยจะไม่เข้ากับเรา <laughs> ต้องเปลี่ยนเครื่องสำอางใหม่นะอันนี้ก็คือการประดับตกแต่งร่างกายก็เป็นอาหารของวรรณะ <coughs> การกระทำสิ่งเป็นที่สบายเป็นอาหารของความไม่มีโรค นั้น ใครอยากอายุยืน <coughs> ผู้เจ้าบอกต้องรู้จักกระทำความสบายให้แก่ตนเอง นะ อ่าแล้วก็เตือนพระองค์ก็เตือนไว้อีกนิดนึงว่าต้องรู้ประมาณในความสบายด้วยถ้าโยมรู้จักทำความสบายแต่สบายเกินไปอายุสั้นอีกนะอ่าต้องพอดี นะมัชฌิมาปฏิปทา นะ <coughs> การ เป็นผู้มีมิตรดี เป็นอาหารของศีลทั้งหลาย เราจะมีศีลคือข้อปฏิบัติกายดีวาจาดีเราต้องมีมิตรดีนะ วันนี้เรามีมิตรดี ชวนมาฟังธรรม นะมาประพฤติธรรมนะถ้าเรามีมิตรไม่ดีนะก็จะชวนไปนะดื่มสุรานะ ปาไปเล่นการพนันนะอ่าเพราะนั้น เราจะเดินไปสู่หนทางเสื่อม นะ นั้นตรงนี้ตรงๆเลยนะศีลก็จะบกพร่อง การสำรวมอินทรีย์เป็นอาหารของพรหมจรรย์ นะเป็นเหตุให้พรหมจรรย์นั้น <coughs> ตั้งมั่นขึ้น นั้นแค่โยมสำรวมอินทรีย์คือสำรวมใจอยู่กับกาย นะอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง เอาจิตตั้งไว้ที่กายละนันทิตั้งจิตไว้ที่กายเสาเขื่อนเสาหลัก พรหมจรรย์เกิดขึ้นแล้ว นะการประพฤติปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นเกิดขึ้นแล้ว นะจึงเรียกว่ามันเป็นอาหารเป็นความเกื้อกูลหรือเป็นประโยชน์ต่อพรหมจรรย์ การไม่แกล้งกล่าว ให้คลาดจากความจริงเป็นอาหารของมิตรทั้งหลาย มีมิตรคนไหนอยากเจอมิตรที่โกหกไหม <laughs> คงไม่มีนะถ้าโอ้โหนี่เพื่อนซีเราเลยนะแล้วโกหกเราเนี่ยคงซีกันยากเหมือนกันนะนะเพราะนั้นการไม่แกล้งกล่าวให้ผิดจากความจริงนะจึงเป็นอาหารของมิตรทั้งหลายนะ การกระทำนะการสาธยายนะอันนี้ก็บอกไปแล้วเป็นอาหารของความเป็นผู้สูตร การฟังด้วยดีการสอบถามเป็นอาหารของปัญญาความเพียรเป็นอาหารของธรรมทั้งหลายการปฏิบัติชอบเป็นอาหารของสัตว์ทั้งหลายนะ อ่าเราก็ รู้ธรรมเป็นอันตรายและสิ่งที่เป็นอาหารคือความเกื้อกูลความเป็นประโยชน์นะต่อ ธรรมอันน่าปรารถนาของสัตว์ในโลกนะ ก็ลองเอาไปประพฤติปฏิบัติดูเนาะ